สวัสดีครับเพื่อนๆผม chubbyONG ป้ายยาครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงมีดอีกเล่มหนึ่งที่เราคุยค้างไว้เมื่อคลิปที่ก่อนนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปก่อนก็ลองกดย้อนกลับไปดูได้นะครับ ก็คือมีดของค่ายนี้ครับ Miltner Adams นะครับ ครั้งที่แล้วผมพูดถึงมีดค่ายนี้แล้วก็ พูดว่าผมมีมีดอีกหนึ่งเล่มที่จะมาคุยกับเพื่อนๆนะครับ ก็คือเล่มนี้นั่นเอง MA6 Hybrid Liquidmetal ครับนะชื่ออาจจะยาวสักนิดหนึ่งนะครับ แต่มันน่าสนใจครับ เพราะ 1 นอกเหนือจากดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Miltner Adams นะครับ ก็ยังคงมีเรื่องของเทคโนโลยี ที่ มันล้ำ เรียกว่าล้ำดีกว่า และที่สำคัญอันนี้มันจะเป็นมีดเล่มสุดท้ายแล้วมั้งครับ ที่ทางบริษัท Miltner Adams แบรนด์นี้ผลิตออกมา หลังจากนั้นเขาก็ เลิกลาไปแล้วนะครับ เรามาดูที่ตัวมีดกันครับ นี่ครับคือ MA6 นะครับ ด้านหน้าและด้านหลัง มีลักษณะเช่นนี้นะครับ ดูเหมือนเครื่องไม้เครื่องมือ นะครับ มีความเป็นโลหะโลหะทั้งหมดนะครับ ตรงใบมีดตรงตัวมีดนะครับ ก็จะมีเลเซอร์ mark ไว้นะครับ 265 นะครับ อันนี้ก็จะเป็น running number ผมจะสั่งมาจำได้ว่าผมเห็นปุ๊บ ผมสั่งมา 2 เล่ม 265 และ 266 นะครับ ถ้าจำไม่ผิด ตอนนี้ 266 น่าจะอยู่กับ พี่ๆท่านใดท่านหนึ่งนะครับ ในกลุ่มพวกเราเนี่ยแหละครับ ยังไงถ้าใครมีอยู่ในมือก็เอาออกมาโชว์กันได้นะครับ ก็คิดถึงเหมือนกันครับ แล้วก็ไม่มั่นใจว่าในเมืองไทยมีใครสั่งมาเพิ่มอีกไหม แต่ถ้าไม่มีก็น่าจะมีอยู่แค่ 2 เล่มเนี่ยครับในประเทศไทย แล้วก็ผมไม่มั่นใจนะว่าเขาผลิตมาจำนวนทั้งหมดกี่เล่ม แต่แน่นอนครับตามสไตล์ของมีดค่ายนี้ก็ไม่ได้ผลิตมาเยอะมาก มันไม่ได้ทำเป็น mass ขนาดนั้นนะครับ Liquid Metal ครับ MA6 นี่ pattern นะครับ USA แล้วก็โลโก้ ส่วนด้านหลังก็จะมีโลโก้อยู่ตรงตุ่มนี้ แล้วก็ Hybrid Hybrid นะครับ แล้วก็คำว่า Miltner Adams ไม่มั่นใจว่าเพื่อนเห็นไหม จะเขียนอยู่ด้านนี้ Miltner Adams ครับ มีดเล่มนี้ วัสดุคือ Liquid Metal ครับ Liquid Metal เป็นโลหะขึ้นรูปโดยการ โดยส่วนใหญ่แล้วครับ โลหะที่ใช้ในงานอุตสาหกรรมต่างๆ ก็จะมาเป็นชีตนะครับ แล้วก็เหมือนมีดบริษัทอื่นทั่วๆไปนะครับ ก็จะขึ้นมาเป็นชีตแล้วก็ใช้เครื่อง CNC ในการตัดหั่นนะครับ แต่ แต่ Liquid Metal เนี้ยคือ โลหะเหลวครับ ขึ้นรูปโดยการฉีดขึ้นโมครับ ก็คือทำโมมาแล้วก็ฉีดเนื้อโลหะเข้าไปคล้ายๆเหมือนพลาสติกอย่างนี้เลยครับ ก็สามารถจะ ทำรูปแบบได้ และรูปแบบได้แตกต่างกันนะครับ แล้วก็ มีความละเอียดมากกว่าทำด้วย CNC นะครับ ก็คือมันจะมีมุมมี แง่งมุม บางมุมที่เครื่อง CNC ไม่สามารถจะทำได้ แต่ Liquid Metal สามารถทำให้ได้นะครับ และที่สำคัญตัว Liquid Metal เนี่ยครับ มันมีความพิเศษตรงที่ว่ามันมีความยืดหยุ่น มีความ แข็งแรงและ ทนทานสูง นะครับก็เคลมว่ามีความแข็งแรงกว่าไทเทเนียมถึง 2 เท่านะครับ แล้วก็ มีความแข็งของ Rockwell Hardness อยู่ที่ 53 RH นะครับ แล้วก็ ทนต่อสนิมนะครับ ทนทานสนิมสูงมากนะครับ แล้วก็คงคมได้ดี นี่ครับ ตัวนี้เนี่ยทาง Miltner Adams เนี่ย ตอนออกแบบใหม่ๆนะครับ ไปที่บริษัท Liquid Metal อ๋อและโลหะตัวนี้ก็ยังสามใช้อยู่ในองค์กร NASA ด้วยครับ ในการผลิตยานอวกาศนะครับ แบบตอนแรกที่ทาง Miltner Adams ออกแบบมา ตอนเข้าไปคุยกับบริษัท Liquid Metal นะครับ เขาออกแบบมีดเล่มนี้เนี่ย โดยมีวัสดุรวมกันถึง 6-7 ชิ้นนะครับ ในการทำมีดเล่มนี้ แต่ว่า หลังจากที่คุยกับทางวิศวกรของทาง Liquid Metal แล้วก็สามารถ reduce ลงมาได้เหลือเพียงแค่ 2 ชิ้นเท่านั้นครับ ในการทำมีดเล่มนี้เพื่อลดต้นทุนด้วยเนาะแล้วก็เพื่อความสวยงามและความ เขาเรียกว่าอะไรอะ ดูแลรักษาง่ายด้วย ก็คือ 2 ชิ้น 2 ชิ้นมีชิ้นไหนบ้างครับ ก็อย่างจะเห็นนะครับ นี่ก็คือชิ้นหน้าและชิ้นหลังเนี่ยแหละครับ ชิ้นหน้าคือชิ้นนี้ ก็จะเป็นส่วนของใบมีดครับ และชิ้นด้านหลังคือส่วนของกาด ก็คือตัวบังคมนั่นเองนะครับ และยังทำหน้าที่เป็น extend handle ด้วย เพื่อนๆลองสังเกตนะครับ คมมีดจะมาสุดอยู่คือชิ้นบน ส่วนชิ้นล่างที่เห็นจะทำหน้าที่เป็น ส่วนของการส่วนที่บังคมนะครับทำให้เวลาเราพกพาไม่ต้องห่วงเรื่องเฮ้ย พก เขาเรียกว่าอะไร พกมีดใบตายแล้วไม่มีซอง มันก็จะต้องโดนคมอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือตัดปัญหาตรงนั้นไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องซองมีด เพราะนี่ครับผมเอามือ กดและลูดเลยนะครับ ไม่ถึงคมครับ เพราะว่ามันจะมีส่วนของเนี้ยบังคมอยู่ นะครับ และส่วนอีกชิ้นหนึ่งก็คือจะเป็นส่วนของคลิป ตัวนี้เขาก็ติดมาให้เป็นสเตนเลสนะครับ ลองดูกันว่าเวลา พกพาด้วยคลิปแล้วเป็นยังไงนะครับ ขออนุญาตนะครับ ผ้าเช็ดหน้าอันนี้ ผ้าเช็ดหน้ายี่ห้อ HANKS นะครับ HANKS นะครับ โลโก้เป็นแบบนี้เพื่อนๆลองไปดูได้นะครับ มีลายสวยๆ ติดตามได้ใน IG ครับ แบรนด์ของคนไทยด้วย นี่ครับ เวลาพกแล้ว ซูมขึ้นมาแค่นี้เอง นะครับ แทบจะเป็น deep carry อยู่แล้วนะครับ สามารถดึงได้ ติ้ง ตรงนี้เนี่ย มีรูเล็กๆ ตัวนี้เหมือนจะเป็นรูร้อยสาย lanyard แต่ร้อยไม่ได้นะครับ ถ้าร้อยปุ๊บเนี่ยมันก็จะไปขวาง การทำงาน แต่ผมเดาว่าตรงนี้น่าจะเป็นเหมือนไอคอนเล็กๆ ที่เป็นเหมือน drop หยดน้ำ ของ liquid metal นะครับ มาอยู่ตรงนี้ด้วย อันนี้เดาล้วนๆนะ ฟังก์ชันการทำงานแน่นอนครับ Miltner Adams ก็คือเทคนิคก็คือการใช้มือสอด ใบมีดในการใช้งานนะครับ ลักษณะนี้ เวลาใช้งานจริงๆก็คืออย่างนี้ครับ สอดปุ๊บ เอามือกดตัวนี้นะครับ สามารถดึงตัวเปิดตัวบังคมออก แล้วมาล็อกอยู่ที่นี่ นี่ได้ยินไหมครับ เสียงคลิกปุ๊บ ล็อกเป็น extend handle นะครับ ให้เราจับกริปเข้าอย่างนี้เลย นะครับ คม มานี่คือคมคมมากนะครับ ตัดกระดาษนี่ฟืดอย่างนี้ได้เลย นะครับ นี่ครับ ประโยชน์ก็คือเวลาเราใช้งานเนี่ย มือเราฟรีนะครับ สามารถเอามือไปจับทำกิจกรรมอย่างอื่นได้โดยที่ไม่ต้องวางมีดลงจากมือ นะครับ และ กรณีที่เราอยู่ใน field นะครับ อยู่ในสนาม เวลาใช้งานบางทีมือเราเปียก มือเราลื่น มือเรามีน้ำมันนะครับ เป็น oil อย่างเงี้ย ถ้าเกิดจับถือมีดในลักษณะของมีดชนิดอื่นๆเนี่ย เราก็จะมีโอกาสที่จะสลิปลื่นหลุดอะไรได้ แต่ ด้วย การจับถือมีดลักษณะนี้เนี่ย แน่นอนว่าไม่มีทางหลุดออกจากมือครับ นะครับ ตัวคมมีดเหมือนเดิมครับ เหมือน เล่มก่อนที่เคยคุยไว้ คือดูเหมือน chisel grind นะครับ แต่จริงๆแล้ว มีดเล่มนี้ก็คือ hollow flat grind นั่นเองนะครับ เผื่อใครไม่ได้ชมคลิปก่อน hollow flat grind คือ การขึ้นคม ในสไตล์ของ Miltner Adams นะครับ ก็คือเวลาการลับมีดเนี่ยครับ คมมันด้านหลังก็จะเป็นความมีเป็น hollow คือโค้งด้านหลังนะครับ ทำให้เวลาลับมีดเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องตั้งองศาใดๆนะครับ สามารถ รับแบบแฟลตไปกับพื้นราบได้เลยนะครับ หินลับมีดมาเอามีดวางลงไปแปะแล้วก็ลากขึ้นลงขึ้นลงได้เลยในการขึ้นคม ไม่จำเป็นต้องใช้ไกด์ในการตั้งองศาคมมีดนะครับ ข้อดีอยู่ตรงนี้เลย ลับง่ายครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น professional คุณก็สามารถลับให้คมได้ ลักษณะนั้น มาคุยถึงตัวมีดต่อครับ เวลาเปิดแล้วสามารถ operate ด้วยมือเดียวนะครับ มือหนึ่งสามารถเนี่ยครับ เวลาเก็บก็คือการดัน ตัวบังคมกลับมาให้อยู่ใน position เดิม ดันลงไป คลิกมันจะเป็นล็อกของมันเลยนะครับ ไม่มีหลุด เนี่ยครับ เปิด ดันลงมา ปิด ดันขึ้น นะครับ ง่ายครับ นี่ครับ ทำได้เป็นร้อยครั้งครับ ไม่ต้องกลัวเมื่อยเลย นะครับ และที่สำคัญก็บอกว่าเวลาถ้าเกิดว่าเอาไปใช้งานจริงๆ แล้วเกิด มีการสกปรกต้องการจะล้างทำความสะอาดง่ายมากครับ มือกดตรงนี้ ดันดันให้มันเลย เลยลงไปข้างล่างครับ แค่นี้เอง คุณสามารถถอดออกมาได้แล้ว 2 ชิ้น ทำความสะอาดได้เลย นะครับ เวลาเก็บก็ง่ายครับ เพียงแค่ดูนะครับ มันจะมีตำแหน่งเฟืองอยู่ คุณวาง ให้มันเข้าไปปุ๊บ คราวนี้ก็ กลับด้านมา ดึง แค่นี้เองครับ กลับมาล็อก position เดิมแล้ว ใช้งานได้เหมือนเดิม ง่ายไหมครับ นี่แหละครับ MA6 Hybrid Liquidmetal by Miltner Adams ครับ เพื่อนๆ เห็นว่ายังไงครับ มีดเล่มนี้มีความน่าสนใจไหมสำหรับผมแล้วผมถือว่า ตัวผมเองนะ ผมว่ามันค่อนข้างว้าวเลยนะครับสำหรับการออกแบบแล้วก็นวัตกรรมอะไรแบบนี้ที่เราไม่ค่อยจะมีโอกาสได้เห็น นะครับ เพื่อนๆคิดว่าชอบไม่ชอบยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาดูได้นะครับ แล้วเดี๋ยวลองติดตามกันว่า ในคลิปต่อๆไปผมจะมีอะไรมาให้ เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ สวัสดีสำหรับคลิปนี้วันนี้พอแค่นี้ก่อนครับ เลยเวลามาเยอะแล้วเหมือนกัน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ